มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้มีข่าวของหนุ่มกันนภัทรที่ตอนนี้รายการแก๊งสี่โพธิ์ดำกลับมาแล้ว บอกว่าอยากชวนฐิสามาร่วมแจมในรายการด้วย ส่วนหนุ่มแบงค์ศรรามก็ฮอตมากงานรุมไม่พัก แต่สู้ไม่ถอย เพราะมีสมาชิกในคณะลิเกที่ต้องดูแลเพียบ และพาไปบุกกันที่งานอีเวนต์ใหญ่ แบมแบม อี พี Hometown Lunch Event Homecoming Party ที่มีเหล่าคนดังมาร่วมงานของน้องแบมแบมกันมากมาย เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
งานวันนี้ก่อนเลย
ได้ครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ releasing party นะครับก็เอ่อจริงๆก็เตรียมแบบว่าหลายๆ detail ในวันนี้ครับผมก็คืออยากจัดให้สภาพแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันเอ่ออำนวยความสะดวกทุกคนมากที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy กันได้มากที่สุดนะครับผมก็เอ่อไหนๆเขาก็แบบว่ามาร่วมแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของในวันดีๆแบบนี้ของผมแล้วเนาะก็แบบอยากที่จะตอบแทนเขา
ถามถึงที่มาและแนวคิดของอัลบั้มนี้หน่อยแบบผม
อืม <chuckles> รอบที่แล้วพี่ถามผมตอบไม่ได้ <laughs> ก็ Hometown จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วครับผมจริงๆอัลบั้มนี้ก็เตรียมมาประมาณปีครึ่งครับผมซึ่งเป็นอัลบั้มที่เตรียมนานที่สุดที่เคยเตรียมมาเลยครับผมแล้วก็เอ่อมันก็มีหลายๆ detail ที่ผมอยากที่จะแบบว่าที่ผมใส่ใจแล้วก็อยากให้มันออกมาดีอะครับผมแล้วก็อืมก็ถือว่าเป็นอัลบั้มเพื่อบ้านเกิดของเราทุกๆคนตรงนี้แล้วกันครับผม
ใส่ความเป็นไทยไปมากน้อยขนาดไหนแบบสำหรับ
อืมผมว่าก็คือผมรู้สึกว่าผมอยากใส่ความเป็นตัวเองซึ่งยังไงผมก็เป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งผมอยากใส่ความที่มันเป็นความเป็นไทยที่คนไทยเขาเห็นจริงๆไม่ใช่ความเป็นไทยที่นักท่องเที่ยวเขาเห็นนะครับผมคือผมก็ได้แบบไม่ได้เลือกที่จะไปแบบว่าทำอะไรในที่ที่แบบเอ่อมันดังในแบบว่าหมู่คนต่างชาติอยู่แล้วผมแค่จะเลือกไปที่ที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละ ไม่ว่าคนไทยคนไหนดูก็จะแบบอ๋ออันนี้แบบประเทศไทยอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า แขกบางคนเมื่อกี้เขาบอกว่ายกระแสอ่ายกระดับ T-Pop บ้านเราขึ้นไปอีก
โอ้ยผมเป็นเกียรติขอบคุณมากครับผมไม่ครับจริงๆผมก็อืมมันมันก็เอ่อผมจริงๆผมก็อยากหาอะไรใหม่ๆทำด้วยแหละครับผมจริงๆก็เดี๋ยวนี้จริงๆ T-pop แล้วก็ไม่ว่าจะแบบว่าเป็นแบบว่าอ่าหนังไทยหรือว่า drama ไทยยังไงมันก็แบบว่ามันตีตลาดโลกอยู่แล้วเนาะซึ่งผมก็แค่เอ่อไม่รู้ว่ามันจะใช้คำว่ายกระดับได้ไหมครับผมผมก็แค่ทำในหน้าที่ของผมเท่านั้นครับ
มันมีความยากระดับไหนสำหรับแบมแบมมันต้อง challenge ตัวเองขนาดไหน
อืม
สำหรับการทำอัลบั้มไทยแรกอัลบั้มแรกในชีวิต
ครับผมมัน challenge ที่เอ่อจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่าคนไทยเนี่ยเขาฟังเพลงแบบไหนใช่ไหมครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชอบดูอะไรยังไงการโพรโมตที่ประเทศไทยมันเป็นยังไงแล้วก็เอ่อแบบการที่ผมต้องร้องภาษาไทยเนี่ยคือเอ่อแบบโอเคถึงผมจะพูดไทยได้แต่ว่าการร้องไทยหรือเขียนเนื้อไทยอะมัน มันยากนิดหนึ่งครับผม เพราะว่าแบบมันต้องร้องยังไงให้ดูมีเสน่ห์ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็โชคดีก็มีหลาย ๆ คนเข้ามาช่วยครับผม ก็แบบเพื่อนผมไทแทนเงี้ยเข้ามาช่วยครับผม แล้วก็ เอ่อ พอผมไม่ค่อยรู้ว่าที่ไทยเขาทำยังไงเนี่ย ผมก็เลยลองจัดในวิธีที่เราคุ้นเคย ก็เลยเอา system ของ K-pop เนี่ยครับลองมาทำที่ประเทศไทยดู อยากรู้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกใหม่ หรือว่า enjoy กับ อ่า หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ ความสนุกที่เราเอามาให้เขาหรือเปล่า
การเลือกศิลปิน
สำหรับแบมคำว่า T-pop อะมีความหมาย
T-pop เหรอครับ T-pop ก็แปลว่า Thailand Pop ครับ
อืมแต่คือแบมเพิ่งเหมือนก้าวเข้ามาในการเป็น
อืม
T-pop เลย
อ๋อ นี่ผมเพิ่ง debut T-pop เหรอเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
อ้าวเหรอ
เราเป็นศิลปินใหม่ T-pop นะคะ
เป็นอ้าวผมเป็นน้องใหม่เลยเหรอ
เออเป็นน้องใหม่ T-pop ทำไมน้องใหม่ T-pop
เออ เอ่ออันนั้น <laughs> ก็ก็ดีครับผม แต่ว่าไม่รู้สิ ผมว่าเดี๋ยวนี้มัน โอเค T-pop K-pop ยังไงคือ
อืม
ผมรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นแค่ music ครับผม คือทุกคนก็สามารถ
อืม
enjoy กับดนตรีได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็คือ ผมก็ happy นะที่แบบว่าเห็นแบบว่า international แฟนคลับที่เขาแบบว่าเขามาฟัง แล้วเขาพยายามร้องตามภาษาไทยเนี่ย
อืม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 
แล้วเขาก็ร้องกันได้ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
เอ่อผมก็ happy ที่แบบว่าได้เห็นภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
การร่วมงานกับศิลปินทั้งสามคนเป็นไงบ้างที่เลือกมาทั้งเจฟทั้งไทม์ไทยทั้งอิง
อืมครับผม เอาจริงๆก็ทุกคนชิลครับผม happy มากๆครับผม คือผมรู้สึกดีที่แบบว่าแบบเรา เราเริ่มต้นด้วยที่แบบว่าแบบ เออ พี่ลองมาทำกันไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วทุกคนก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบมาก ๆ จริง ๆ เลยครับผม ผมก็ happy
เหตุผลที่เลือกสามคนนี้เพราะอะไรอย่างคนแรก
ผมรู้สึกว่า
ทำไทย
ทำไทย จริงๆ สามคนเนี้ยเหตุผลอ่ะก็จะมี detail ที่ต่างกัน แต่ว่าผมรู้สึกว่า
อ่าอ่า
โอเค สามคนมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันครับผม
อืม
จะมีเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวมาก และผมชอบที่เขาเป็น artist จริง ๆ ครับผมคือ
อืม
แต่ว่าสิ่งหลักของเขาเนี่ยก็คือการร้องการเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผม ผมรู้สึกว่า เอ่อ คือถ้าเกิดเราแต่งเพลงเองทำเพลงเอง เราแบบว่าแบบกำกับมิวสิกวิดีโอเองอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันควรได้คนที่สามารถทำได้แบบเราเนี่ยมาร่วมงานกับเราครับผม ผมก็เลยแบบ คือถ้าพูดง่ายๆผมอยากผมอยากทำงานกับคนที่มีความสามารถแค่นั้นแหละครับ รู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องที่ห่างกันมานาน แล้วเพิ่งจะได้มาเจอกันประมาณนั้นนะครับผม
อ่า
ก็เข้าขากันดี
ถามถึงเพลง title หน่อย Wondering ได้นิชาได้ณิชามาเป็นนางเอก
Wondering
MV ด้วย
อาครับผม จริง Wondering ก็ผมว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่าเอ่อแสดงถึงความเป็นผมได้จริง
คอนเสิร์ตเลย
ๆแบบที่แบบผมไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ แต่งตัวเยอะ ทำสีผมแบบสีขาวสีแดงอีกแล้วอะครับผม ผมรอบนี้ผมอยากแบบว่าเป็นตัวเองจริงๆ ไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่เอ่อผมใส่เสื้ออะไร ผมทำผมสีไหน ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผมอย่างเดียวเลยจริงๆอะครับผม คือความเป็นผมจริงๆ คือผมเอาทุกอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ครับ แต่ว่า แบบ ทุก bling ทุกความเวอร์วังเนี่ยออกไปให้หมด
อ่
ไปให้หมด
แล้วก็เป็นแค่เหมือนเป็นวัยรุ่นไทยคนหนึ่งจริง
า
ๆ ที่ทุกคนสามารถแบบว่าเข้าถึงได้แล้วก็ relate ได้อะครับผม แล้วก็ อ่าจริงๆได้ได้พี่ณิชามาเนี่ยก็คือผมรู้สึกว่าเขาก็แบบว่าเอ่อทำให้มิวสิกวิดีโอของผมเนี่ยมัน complete ขึ้นมากจริงๆครับผม แล้วก็
แต่ว่ามีคนอยากสิงร่างเขาเต็มไปหมด
โอ้โฮ
เออสิงร่างณิชากันทั้งประเทศเลยเนี่ย
อืม เอ่อ สู้ๆนะครับพี่ณิชา <laughs> ผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน
เอาอย่างนี้ ใจใจพวกพี่เตรียมใจยังไงก่อนดูเอ็ม
เตรียมใจไงคนดู
วี
เออ
โพแม่โพแฟนอย่างเงี้ยต้องเตรียมใจอะไร
ว่าไง
โผแม่โผแฟนโผพี่สาว
เออเออทีมแฟนกับทีมแฟนกับทีมแม่ต้องยังไง
เอ่อโอเคก็อยากจะบอกว่า เอ่อผมก็ลองอะไรใหม่ๆครับผมผมรู้สึกว่าก็หลายๆคนบอกอยากเห็นผมแสดงไม่ใช่หรอ
เออ
อ๋อผมก็เริ่มจากอย่างนี้ก่อนแล้วถ้าทุกคนโอเคมันก็อาจจะ
เออ
lead ไปถึงซีรีส์หรือว่าละครก็ได้ใครจะไปรู้ครับผม
อ๋ออ่า
แต่ว่าก็ลองดูอันนี้ก่อนละกันครับผมแล้วก็เอ่อ ที่จริงผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันครับผม
หัวใจหัวหัวใจโพแม่โพแฟนจะแบบไอ้นี่ไหมคะ
ยังไง
ก็ ก็คิดแล้วกันครับว่าโอเคทุกคนเห็นผมตั้งแต่ผมอายุสิบเจ็ดเนาะ อีกสองปีผมสามสิบแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่อยากหยุดอยู่กับที่ผมไม่อยากที่จะทำอะไรที่แบบว่า มันอยู่กับที่อ่ะผมรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะมีหลายๆเสียงเนาะแต่ว่า
เออ
ทำไงได้อ่ะคือถ้าเกิดเราทำอะไรใหม่ๆมันก็จะมีเอ่อคนที่โอเคกับคนที่ไม่โอเคคนไปคนคนเก่าไปคนใหม่มาอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเอ่อถ้ามันเป็นทางที่ผมเลือกแล้วผมก็รู้สึกว่า
อืม
ก็อยากให้มันมองเป็นแค่งานศิลปะหนึ่งแล้วกัน
แสดงว่าอนุญาตให้กรีดได้เต็มที่
อนุญาตครับแต่ผมก็ไม่รู้เขาจะคิดไงผมไปบังคับเขาไม่ได้เนาะเออ
อ่ะแบบคอนเสิร์ตนิดนึง
อ่ะ
คอนเสิร์ตเลยเหรอ
คอนเสิร์ตเออ
เออ
อ่า
คอนเสิร์ตเลย
จะคอนเสิร์ตละ
โอเคได้ครับผม
ก็เนี่ย
ก็งานวัด
เราจะได้เห็นอะไร
ใหญ่ๆ
งานวัดเลยเหรอ
บนเวที
เอ่อโอ้ คอนเสิร์ตเนี้ยก็มีหลายอย่างครับผมมีหลายอย่างเดี๋ยวผมบอกอีกทีได้ป่ะเดี๋ยวมันจะมีแถลงข่าวคอนเสิร์ตต่างหาก
อืม
อ๋อ
เอ
spoil นิดนึง
อ
spoil นิดนึง
spoil นิดนึง spoil นิดนึงเออ
spoil นิดนึง
spoil นิดนึง
อื
เกสยังไงแบมยังไง
ม อันนั้นไม่ใช่ spoil นะเขาเรียกบอกเลยนะ <laughs> เอ่อนิดนึงเหรอครับผมโอเครอบเนี้ย
อ่า
จะมี คนมา เอ่อ จะมีคนที่ยิ่งใหญ่
อ่า
มา
เฮ้ย
เอ่อตัดชุดให้ผมโชว์ครับผม
อ๋อ
เออ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
ก็เราดูว่าเป็นใคร
อุ้ยแปลว่าชุดคือในคอนเสิร์ตนี้คือแบบเออ
มันจะต้อง มันจะต้องแบบมีเยอะมากแน่นอนใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่บอก
แบบ งั้นคณะตอนนี้ขอคาถากดบัตรก่อน
คาถากดบัตร
เออจะให้ได้ก่อน
โอ้ยพี่ยังไงอ่ะ
เออ
เออก็คนที่ดูมิวสิกวิดีโอแล้วรอดก็ขอให้กดบัตรได้นะครับ
ถ้าดูแล้วมันจะไม่รอดเหรอ
ทำไม เอ็ม วี ถึงจะดูแล้วไม่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมผมไม่โอเค
แบม
ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ผมเดาไม่ถูกจริงๆครับผมซึ่งผมให้คือทุกคนเนี่ย เอ่อเป็นคน เอ่อ ประมวลแล้วกันครับว่า มิวสิกวิดีโอมันดีหรือไม่ดียังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ก็รอดูพร้อมกันใช่ไหมคะ
ไม่มีวันได้
งานกลางคืนนะครับเรามีทุกวันอยู่แล้วครับงานลิเกครับแต่ว่าช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่มเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำงานอื่นๆได้ <laughs> เป็นเรียกได้ว่าหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็แบงก์ก็ได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเรื่อยๆด้วยแล้วก็รู้สึกสนุกครับชอบเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วใช่ชอบทำงานร่วมกับผู้อื่นแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับไม่ยากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย แบงค์รู้ว่า การทำงานของแบงค์คือความสุขอะครับ เหมือนอย่างว่าเราทำงานหนักใช่ไหมครับ เราต้องหาความสุขของเราให้ได้ แต่ทีเนี้ยพอการทำงานมันคือความสุขของแบงค์ไปแล้วครับ มันก็สามารถที่จะแบบ เฮ้ย ทำงานไป ทำงานแบบหนักๆได้เลย แล้วก็มีความสุขกับการได้ทำงานครับไม่
ไป
ไม่มีครับ ไม่มี เพราะว่าแบงค์รู้สึกว่าความรู้สึกแบบนั้นน่ะ มันจะทำให้คุณภาพงานของเรามัน drop มัน drop และ energy ของเราอะ มัน มัน มันก็จะลดลงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ว่าเราพยายามที่จะไม่รู้สึกแบบนั้นนะครับ คือเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ แน่นอนครับ ร่างกายมันอาจจะมีอ่อนล้าเพลียบ้างอะไรเงี้ย ถ้าเรานอนน้อยหลายๆวันติดกัน แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายที่มันพักผ่อนน้อย แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกับ energy ในการทำงานเลยครับ Boost energy ยังไงเหรอครับ ก็ไม่ได้มีวิธี boost energy อะไรนะครับ เราแค่ว่า เอ้ย เตรียมใจเตรียมกายให้พร้อมกับการทำงานใหม่ๆ วันนี้เราต้องไปทำอะไร และเราจะต้องทำออกมาให้ดีได้ยังไง เพราะว่าทุกๆงานนะครับ พอเราทำออกไปแล้ว หนึ่งเลยคนที่เสพงานเรา เขา เอฟ ซี แบงค์ นะครับ ถ้างานเราออกมาดีทุกคนก็แฮปปี้ ทุกคนก็มีความสุข อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างอย่างทุกวันนี้นอนนอนกี่ชั่วโมงอ่ะเพราะว่าดึกกว่าจะเลิกลิเกก็ดึกมากอะนะ
อยาก
<laughs> อ่า อย่างน้อยสุดเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็สองชั่วโมง
เปิดฤดูกาลเหมือนฟุตบอลเลยนะ
สองชั่วโมงถึงอ่ะมากสุดแม็กมากสุดเท่าไหร่
มากสุด ถ้ากลางวันไม่มีงานเลย อย่างล่าสุดเลยก็ สิบ ชั่วโมงครับ
ก็มี
อ๋อนอนยาว
ใช่ แบงค์ก็ ก็พอมา live แบงค์ก็บอกทุกคนวันนี้แบงค์นอน สิบ ชั่วโมงเลยนะ คือสารภาพให้ทุกคนรู้เลย แล้วก็ทุกคนในด้อมก็บอกว่า อันนี้คือนอนเผื่อวันอื่นด้วยใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็บอกว่า <laughs> ประมาณนั้นครับ
เวลาขึ้นเวทีมีจังหวะลืมบทร้องมั้งไหมร้องลิเกอะไรเงี้ยลืมจะร้องอะไรต่อดีอะไรเงี้ย
ก็ มีบ้างครับ มีแบบมีเบลอๆบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้บ่อยครับ นานๆทีอะไรเงี้ยครับ ใช่ <laughs>
อาจจะเป็นเพราะเราพักผ่อนน้อยไม่พออะไรอย่างเงี้ย
ก็คงเป็นปัญหาเดียวครับ แบบนอนน้อยๆมากๆ บางทีแบบสมองมันอื้อหรือง่วงอะไรเงี้ยครับ แต่ก็พยายามไม่ ไม่ให้หลุดครับ พยายาม
รับภาระ
คือแบงค์มีพี่สาว มีคุณแม่ แล้วก็มีพี่เขย ช่วยดูในหลายๆด้านครับ อย่างคุณแม่ดวงแก้วเนี่ยก็จะดูในเรื่องของรายได้บัญชีของคณะนะครับ การลงทุนต่างๆ พี่สาวพี่เขยก็จะดูแลในส่วนของบุคลากร คอนวอย เด็กเวที เครื่องเสียงครับ ส่วนของแบงค์เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของผลงานด้านหน้าเวทีครับ
กี่ชีวิตตอนนี้ที่ต้องดูแลทีมงานทั้งหมด
ร่วมร้อยนะครับ ร่วมร้อยครับ สมาชิกในทีมงานก็ร่วมร้อย แล้วก็ยังไม่ได้รวมแต่ละครอบครัวนะครับ ว่ามีอีกกี่ชีวิตอะไรเงี้ย
สรุปค่าใช้จ่ายให้พี่หน่อยเวลาแต่ละเดือนเนี่ยหูกี่เท่าไหร่งบยอดงบค่าใช้จ่าย
อ๋อ คือ
ตีเป็นตัวเล คร่าวๆนี่เรื่องสอนราม
เป็นเป็น เป็นค่าใช้จ่ายครอบครัวของแบงค์เหรอครับหรือว่า
ของทั้งวงนะคณะที่แบงค์ต้องรับผิดชอบอยู่อะ
ทั้งวงใช่ไหมครับ คืนนึงเนี่ย ค่าใช้จ่ายก็หกหลัก
โอ้โหต่อคืน
หกหลัก
หกหลัก
หกหลักต่อคืน
ต่อคืนครับ เพราะว่า อ่า การจ่ายค่าแรงเนาะ ค่าแรงอะไรเงี้ย เรา เราให้แบบว่า เราให้ตามความเหมาะสมนะครับ ตามที่คุณพ่อให้ ให้มาตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็นั่นแหละครับ เราไม่ได้เอาเปรียบลูกน้อง
อืม
ใช่ ถ้าเราเอาเปรียบป่านนี้แบงค์น่าจะรวยมากๆไปแล้ว <chuckles> เขาคงจะมีเงินเยอะไปแล้วเงี้ย แต่ว่าเราก็ทำงานชนิดที่ว่า เฮ้ย เราก็สร้างครอบครัวไปด้วยกันครับ เราสบาย ลูกน้องก็ต้องสบาย มันหนักเกินไปไหม อืม ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเกินไปไหม เพราะว่ารายจ่ายแล้วก็ภาระแต่ละครอบครัวก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่แบงก์ก็เชื่อว่าทุกๆครอบครัวมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ ที่พอสมควร หมายถึงว่าทุกคนก็อยากจะมีรถ อยากจะมีบ้าน อยากจะมีฐานะที่ดี เลี้ยงดูครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เต็มที่กับการทำงานนะครับ คือไม่ ไม่ ไม่เคยโฟกัสว่าแต่ละเดือนมันต้องเท่านี้เลยนะ เราจะต้องหาให้ได้เท่านี้ ไม่ ไม่ ไม่เคยไปโฟกัสตรงนี้ แต่รู้แค่ว่าแต่ละคืนเราจะต้องเล่นให้มันดี เราจะต้องทำให้มันดี แล้วก็ ก็จะมีงานเข้ามาให้เราทำต่อเองครับ อันนี้ก็จริง <chuckles> อันนี้ก็จริงครับ ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีแหละครับ หลายๆคนก็เป็นห่วงในเรื่องของการพักผ่อนทำงานหนักเกินไปอะไรเงี้ย เพราะว่า เอ่อ ถ้าแบงค์แบบ อ่า ล้มไปคนนึงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะกระทบในหลายๆด้าน แต่เราก็แบงค์ก็รู้ตัวนะครับ รู้ตัวก็เลยแบบ ตอนนี้ก็ต้องมาโฟกัสสุขภาพ ถ้ามีเวลาว่างก็ต้องนอนดื่มน้ำเยอะๆ ถ้ารู้สึกไม่สบายอะไรไงก็ต้องรีบไปหาหมอ รีบไปตรวจ รีบไป
อืม
รับยาอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องใส่ใจมากขึ้น เพราะว่าในขณะที่อายุเรามากขึ้นเนอะ
ครับ
เขาเรียกว่าเราเริ่มโตเป็นหนุ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
หนุ่มมาก
พี่ทำไมทำไมหัวเราะอย่างนั้นนะครับ
เออ ดีหนุ่ม
<chuckles> เราเป็นหนุ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ทำงานหนักขึ้นไปด้วย
อืม
ทำงานหนักมากขึ้น อายุก็เพิ่มมากขึ้น ร่างกายมันก็อาจจะแบบถดถอยลงนะครับ แต่เรายังอยากทำงานอยู่ แล้วก็ยังมี ยังมีโก มีเป้าหมายอีกหลายเป้าหมายเลย ใช่ครับ มันมีความฝันอีกเยอะที่อยากจะทำให้สำเร็จ
ศรรามจะมีโอกาสมีครอบครัวของตัวเองไหม
ตอนนี้เลี้ยงหลานไปก่อนแล้วกันครับ
เอาจริงๆถามนี่จะแต่งงานไหมศรรามมีโอกาสจะแต่งงานไหม
โอ้โหอันนี้บอกไม่ได้เลยครับ มันเป็นเรื่องของอนาคตที่เราไม่ ไม่ได้มีเป้าหมายอ่ะ ไม่ได้มีเป้าหมาย อนาคตมันก็ไม่แน่นอนเนาะ แต่ที่สำคัญตอนนี้เลยอ่ะ ที่เราต้องโฟกัสคือเรื่องของการทำงานแล้วก็ครอบครัวของแบงค์อะไรเงี้ย ถ้าเราไม่มีครอบครัวสุดท้ายแล้ว สมบัติต่างๆที่เราสร้างมาก็เป็นของลูกหลาน เป็นของหลานชายอยู่แล้ว
แฟนๆเขาห่วงไหมแฟนคลับแฟนลิเกของศรรามไม่ห่วงเออแม่ยกก็ห่วงแม่ยกแต่จะห่วงนะไม่อยากให้แต่ง
แฟนคลับห่วงไหม เขาห่วงอ่ะ ก็ทั้ง ทั้งห่วงแล้วก็ห่วงแหละครับ แต่ว่าแบงค์ก็บอกอยู่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ยังไงศรรามก็ยังเป็นสมบัติของด้อมแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เอาไปหนึ่งพวง
เอา อันนี้คิวคิวคิวงานคิวอันแน่คิวงานแน่นไปถึง
<chuckles>
ยาวถึงเมื่อไหร่ตอนนี้ครับ
โอ้โฮ คิวงานตอนนี้มีไปถึงปี เจ็ดหนึ่ง แล้วครับ ที่ ที่แบบจองข้ามปีไปเรื่อย ๆ ไปเรื่อย ๆ อะครับ
ยาวถึงเจ็ดหนึ่งเลยเหรอ
สาม
ใช่
โอ้โห
หกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามปี
โอ้โห
ก็มีไปเรื่อย ๆ ครับ เพราะว่าแต่ละวัดนะครับเขาก็จะเป็นงานประจำปีนะ พอเราแสดงปุ๊บ เขาก็จะจองต่อเลย อาจจะจองปีหน้าหรือจอง สอง ปีล่วงหน้าเลยนะครับ และบางงานก็อยากจะได้วันที่อยากได้ แต่ว่าอาจจะต้องรอปี เจ็ดสอง เงี้ย เขาก็ทำสัญญารอปี เจ็ดสอง เลย
มีแทรกแทรกบ้างไหมแทรกแทรก
เออคิวแทรกได้ไหมคิวแทรกได้ไหม
รับได้ไหมรับอีกวัน
คิวแทรกจริง ๆ ก็มีครับ อาจจะต้องรอ อ่า งานไหนที่ อ่า Accident มีการเลื่อนงาน หรือมีการ cancel เงี้ยครับ ใช่
แต่ถ้าอยู่ๆพี่จะเดินไปจ้างสอนรามปุ๊บ สักสักงานหนึ่ง
ต้องดูว่า ต้องดูว่า อ่า พี่อยากจะได้วันไหน อะไรเงี้ย ถ้า ถ้ามีวันในใจ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้มันน่าจะยากนิดหนึ่งครับแต่ถ้าเออเมื่อไหร่ก็ได้
แบบว่าปุบปับ
น้องว่างเมื่อไหร่ เอาตอนนั้นเลย เงี้ยได้
แต่ว่าถูกหวยเลยอะไรเนี้ยแล้วก็ปุ๊บ
เมื่อไหร่ครับ
พี่พี่จ้าง
หมายถึงพี่จะถูกหวยเมื่อไหร่
เดี๋ยวพี่จ้างงานงานแซยิดคนนี้
<chuckles> แซ่ยึดเหรอ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอเค
น่าจะอีกหลายปีนะครับกว่าจะแซยิดเออ <laughs>
เออสอนรามเป็นเก่ง
ก็ตอนนี้รายการสี่โพธิ์ดำกลับมาแล้วนะครับ ในรูปแบบออนไลน์ใช่หลายคนคิดถึงเราเองก็คิดถึงกันครับ เพราะว่าพอเรากลับมาอยู่ด้วยกันสี่คนมันเหมือนแบบต่างคนต่างไปโตมา แล้วก็มีประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้น คนหนึงก็เป็นนายห้างเป็นเจ้าของบริษัท คนหนึงก็ตลกโปกฮาขึ้นเรื่อยๆ แต่งหญิงสวยขึ้นตลอดนะครับพี่แก้มก็แบบโอ้โห strong เสมอ แล้วพอเรามาเจอกันในในพศนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเออเราก็เราก็โตกันขึ้นอ่ะแล้วก็ได้ได้มีโอกาสแชร์ แล้วก็ล่าสุดเรามีแขกรับเชิญต่างๆ ที่เป็น gen ใหม่ Gen Z มาร่วมด้วย ก็ทำให้ต่างคนต่างแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ซึ่งเขาเองก็แบบมีเราเป็นไอดอลในในยุคนั้นอะไรเงี้ย แล้วพอเรามาอยู่กับยุคเขาเราก็แบบชื่นชมเขามากเลยครับ มันก็ไม่มากเท่าเมื่อก่อนนะ เพราะว่า <laughs> เมื่อก่อนเราอยู่ด้วยกันตลอดครับ อยู่ด้วยกันแบบทุกวันอ่ะ คือเป็นปี สามสี่ ปีที่ทำงานต่อเนื่อง แต่อันเนี้ยพอเราห่างกันไปครับ มันก็จะแค่แค่แบบว่าอัปเดต คืออย่างตั้มกับโดมเขาจะอยู่ด้วยกันบ่อย เขาจะอ่านกันกันกันบ่อย แต่ผมเนี่ยต้องคอยแบบ ต้องคอยหาวิตามินมาบำรุงสมองอ่ะ
ไม่ทันหรอกไม่ทัน
เพื่อให้ทันเขา ใช่ อะไรประมาณนั้น ใช่ครับ เล่นได้มากกว่าเดิม แล้วก็ต้องต้องคุยกับทีมงานว่าทำยังไงให้รูปแบบมันมันอยู่ในยุคนี้ แล้วก็มันตอบสนองกับกับเจนใหม่ด้วย แล้วก็เจนเก่าที่เป็นแฟนเป็นแฟนเพลงของศูนย์เอ่อสี่โพธิ์ดำด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ตอนแรกก็มีการแบบเวิร์กช็อปกันหลายหลายขั้นตอนครับ ว่าเฮ้ยจะยังไงดีจะเป็นรูปแบบเก่าเหมือนเดิมไหมละครล้วนๆยาวๆ แล้วก็พอมาจบที่เวอร์ชันนี้ครับที่ทุกคนได้เห็นกันทางทางช่องอโศกมนตรีครับก็ฝากฝากติดตามว่าแขกรับเชิญแต่ละอาทิตย์จะเป็นใครบ้างนะครับ โอ้อยากเหมือนกันนะ อยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเสนอ ผมอะไรบอกได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องถามทีมงานว่าคือเขาเขาคิวแขกรับเชิญไปถึงไหนแล้ว
เอาแสดงว่าคุยไลน์กันไงนะ
<laughs> ก็ต้องคุยอะไรพี่จะให้พี่คุยในไหน เอ็ม เอส เอ็น เหรอคุยในส่งจดหมายคุยกันเหรอ
เออคุยกันไงเออ
ครับ
เป็นไงพัฒนาจากตอนนู้นไหม
โอ้โหเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
นี่ไง
<laughs> เหมือนเดิมครับนิ่งๆครับ
เอานิ่ง
ใช่ครับเพื่อนกันก็มีหนังด้วยนะครับมีมีภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องกิ่งแก้ว
เออ
นะครับของพ่อเอกชัยศรีวิชัยซึ่งถ่ายทำเอ่อเกือบเสร็จแล้วแล้วก็คิดว่าต้นปีหน้าได้ชมกันนะครับแล้วก็จะมีซิงเกิลตอนนี้ก็กำลังทำทำเพลงอยู่ด้วยครับตอนนี้ happy ที่สถานีสถานีแบบแบบนี้ครับอืมความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคือแบบจริงๆก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้คุยกันมากเท่าไหร่ครับก็ต่างคนต่างก็ทำงานแต่ว่านานๆทีที่แบบว่าเออบางทีกลุ่มกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆเขานัดกันก็จะแบบส่งไปถามว่าเออว่างไหมว่างไหมอะไรเงี้ยอ๋อยังครับผมยังไม่ได้ประกาศจริงจังเลยเพราะว่ายังเก็บของไม่หมดครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวคงจะได้อัปเดตทางโซเชียลครับก็ฝากฝากด้วยครับ <laughs> บ้านแถวแถวอ่อนนุชแถวพระสอนนะครับเออพอดีหลังนั้นเราอยู่มาตั้งแต่เดอะสตาร์แล้วครับสิบ สิบห้าปีได้ตอนซื้อตอนเป็นเดอะสตาร์ใหม่ๆเลยซื้อเอาไว้แล้วก็ตอนนี้คือด้วยความที่เขาแบบก็หลายปีแล้วเนาะแล้วเราก็อยากจะได้บ้านหลังใหม่อ่าก็ใช่ครับขยับขยายก็เลยคิดว่าคงจะต้องขายหลังเก่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่ตอนนี้ก็มาอยู่คอนโดเป็นหลักครับ ไม่ได้เร่งเลยครับเอาธรรมชาติเลยเพราะว่าเราก็ ก็เรื่อยๆครับถ้าได้ก็ได้หรือจะเช่าก็ได้หรือจะจะปล่อยขายทีเดียวก็ได้อะไรเงี้ยก็รอดูว่าความเหมาะสมกับราคากับกับคนที่เขาอยากจะมาเช่ามาซื้อเป็นยังไงครับ คิดถึง
ถามเรื่องแฟนเขาอีกเหรอ
เอาไม่มี
ไม่มีไม่มีแฟนไหนผมไม่มีผมโสด
เธอจะแต่งงานเมื่อไหร่ก่อน
เอ้ย
ผมจะแต่งงานเมื่อไหร่อะครับ
เออใช่ถ้า
อีกห้าปี
พี่จะเกษียณแล้วนะ
มีมีแฟนแล้วเหรอยังไม่มีแฟนคุณหาแฟนก่อน
อีกห้าปี
การแต่งงานก่อนพี่เกษียณไหม
อุ้ย
พี่เกษียณอีกอีกกี่ปี
ถ้าพี่ไม่ทักกันไม่แต่งงานพี่ไม่ยอมเกษียณ
อีก
อ่า
ไม่อีกครึ่งปีเกษียณแล้ว
ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าคงมีคนที่ไม่อยากให้พี่เกษียณ เหมือนผมผมอยากให้พี่ทำงานอยู่วงการนี้ไปเรื่อย
เออ
เพราะพี่คือเสาหลัก
เออเสาหลักของผม อันนี้เตรียมไว้เหรอ
อีกห้าปี โหยถ้าห้าปีอ่ะผมสี่สิบแล้วนะ
เอา
ก็นั่นน่ะสิ
อยากใช่ไหมว่าอยาก
เออแต่ก็รุ่นพี่หลายๆคนเขาก็ไม่แต่งกันเนาะ
อยากแสดงว่าอยากแสดงว่ายังถ้าเราอยากมีครอบครัวก่อนสี่สิบอ่ะ
อยาก ทุกคนก็อยากแหละคือผมเป็นคนที่ชอบความเป็นครอบครัวใหญ่ครับ
ใช่
เวลากลับสุพรรณหรือว่าเวลาแบบรวมญาติๆอะไรเงี้ยหรือปาร์ตี้อะไรเงี้ย ผมเป็นคนขี้เหงาจริงๆนะแต่ว่าพอมาอยู่คนเดียวเออมันก็ happy อีกแบบนึงแต่ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยตั้งปณิธานเลยว่าถ้าเรา ถ้าเราโสดเราไม่แต่งงานเราอยู่ไม่ได้แน่นอน
เออ
แต่พอทุกวันนี้พอมันโตขึ้นอ่ะแล้วมันก็ต้องอยู่ตามความเป็นจริงอะครับ
เออ
มันก็เลยเข้าใจว่าเออมันอาจจะ ต้องแล้วแต่ แต่บุญวาสนาครับอืมมันมันคงไปบังคับหรือว่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้ให้ได้ว่าเราต้องมีคู่เราต้องแต่งงานหรือไปกดดันตัวเองให้เราเครียดอะไรเงี้ยไม่ได้
แล้วแล้วเวลาไปสุพรรณเขาถามไหมไอ้หมาไอ้หมา
เออใช่เดี๋ยวแม่กับพ่อถาม
ไอ้หมาไอ้หมาเมื่อไหร่จะมีพาแฟนมาบ้าง
ไม่พาแฟนค่ะเมื่อไหร่จะแต่งแล้วยุคที่ใบเนี้ย
ไม่ถามไม่ถามเลย
จริงเหรอพ่อพ่อพ่อกับแม่ไม่ถามเลยเหรอ
เออ ไม่ถามเลยครับแต่ก็เป็นห่วงแหละ
เออเขาเป็นห่วงเขาต้องเป็นห่วงไงว่าเออ
เขาเป็นห่วงเขาก็อยากให้ผมมีคนดูแล
เออใช่นั่นแหละ
ใช่
แล้วเราอยากมีคนดูแลไหมฮะ
อืม
อยาก
แล้วตอนนี้มียัง
มีแล้ว
ยังไม่มียังไม่มี
นั่นแน่ เหงาไหมเหงาไหมเหงา ไหม
ก็ไม่เหงานะตอนนี้กลายเป็นว่าพอมัน โตขึ้นมีอะไรทำมากขึ้นอยาก อยากเต็มที่กับงานผู้ผมอะอยากเต็มที่กับงานอีกห้าปีเนี้ยสำหรับผมนะ ห้าปีที่ผมอยากจะแบบ เต็มที่กับมันอะก่อนจะไปสี่สิบแล้วผมผมคิดว่าพอหลังสี่สิบปุ๊บเนี่ยมันคงจะเป็นช่วงที่แบบอาจจะแบบกินบุญเก่าแล้วอาจจะไม่ได้ทำผลงานใหม่ๆมากขึ้นเท่าตอนนี้
อืมอืม
ก็เลยอยากอยากเต็มที่กับเขาก่อนนะครับเออมันก็เลยว่าเออไม่ไม่รู้สึกเหงาคือตื่นมาอยากจะไปแบบประชุมเพลงอยากจะไปทำนู่นทำนี่ก็เลยก็เลย
อ่า
active มากๆ
อืม
ตอนเป็นเดอะสตาร์ยังไม่เต็มที่อีกเหรอ
อะไรเงี้ยครับ
คือตอนนั้นคือแทบไม่มีวันหยุดแล้วนะ
เข้าใจครับแต่พอเราโตขึ้นเราก็ไม่ได้อยากแบบอยู่แค่นี้ไงเราก็อยากจะแบบว่า เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเราแน่นอนขนาดไหนต้องใช้เงินบางทีแบบพ่อแม่เจ็บป่วยหรือเราเองเจ็บป่วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้เงินสูงกระทันหันอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบมั่นคงเอาไว้ก่อนครับก็เลยอยากจะเก็บเนี่ยห้าปีนี้ให้เต็มที่ก่อน
อ๋อ
ครับ ใช่เผื่อแบบเออปุบปับใช่ป่ะ
เออ
แต่งงานมีเรื่องมีลูก
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว
เพราะเราก็มีตัวอย่างมีตัวอย่างแบบน้องน้องเราอะครับที่เขาเขาแต่งงานแล้วมีลูกแล้วก็ พอส่งค่าเทอมมาให้พี่ชายช่วยดู เราก็โหนี่ค่าเทอมคนหนึ่งขนาดนี้เลยเหรอเราเองยังไม่สูงขนาดนี้สมัยก่อนอะเดี๋ยวนี้มันก็มีแบบคนก็ต้องไปเรียนแบบ ปรับพื้นฐานหรือว่าหรือว่า English โปรแกรมมันก็จะสูงขึ้นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรครับก็ ก็นั่นแหละก็ทำงานเต็มที่ก่อน
เหมือนเหมือนแบบอยากเกษียณอายุตอนอายุสี่สิบเลยแต่แบบยังไม่อยากทำงานเยอะแล้วสี่สิบ
ก็ยังคงทำอยู่แหละครับแต่ว่าความ active ในการที่จะทำต้นน้ำอะทำต้นน้ำใหม่ๆอะไรเงี้ยมันคงจะไม่เท่าช่วงนี้อะไรเงี้ยครับไม่หรอกพวกพี่ๆต้องรู้ก่อนอยู่แล้ว
ทำอยู่แต่น้อย เออ
ครับ ใช่ใช่ เออนานๆทีมาแต่หนักไม่ค่อยอยากหันไปเลยหันไปโอ้ โดนหนักตลอด
และช่วงท้ายรายการแบบนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ ไปเดินเที่ยวเดินช้อปปิ้งกันในงาน ดาราเดลี่แบรนด์เนมมือสองช็อปของดาราซีซั่นเก้า ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์ พบกับสินค้าแบรนด์เนม รับประกันแท้ทุกชิ้นโดยสถาบัน ที ซี เอฟ สถาบันสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนม ที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการแห่งแรกในไทยภายในงานยังมีบริการตรวจของแบรนด์เนมว่าเป็นของแท้หรือของเทียม และยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสปากระเป๋าแบรนด์เนม นอกจากนี้ยังมีบูธสินค้าจากเหล่าดาราดังอีกมากมาย อย่าลืมมาเจอกันนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ เผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการอีกสักครั้งนะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ